สวัสดีครับ ผม NRollz จากช่อง NRollz นะครับ อยู่กับ Ragnarok Classic Server บาโฟ เช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงหนึ่งในอาชีพที่ผู้เล่น Ragnarok สายตีมอนเนี่ยชื่นชอบมากที่สุดในเกมนะครับ นั่นก็คืออาชีพ Stalker นั่นเองนะครับ มาทำความรู้จักอาชีพ Stalker กันนิดหนึ่งนะครับ คำว่า Stalker เนี่ยอ่านว่า Stalker ที่แปลว่านักสะกดรอยตามนะครับ รูปแบบการเล่นนะครับจะเป็นแนว Slow Life เน้นการฟาร์มมอนตาม map ทั่วไปด้วยความที่สามารถใช้อาวุธหลักได้อย่างเต็มประสิทธิภาพถึง สาม ชนิดด้วยกันอย่างมีด ดาบ แล้วก็ธนู ทำให้ Stalker เนี่ยเป็นอาชีพที่มีความหลากหลายสูงมาก และทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกสดใหม่อยู่เสมอ เพียงแค่เปลี่ยนอาวุธครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยตัว Stalker ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น ไม่ได้มีบทบาทปังๆแบบอาชีพอื่น การ Copy skill อาชีพอื่นมาใช้งาน ทำให้ Stalker เนี่ยเป็นเหมือนเงาของอาชีพอื่นได้ตลอดเวลาตามที่เราต้องการครับ สายการเล่นสายของ Stalker จะแบ่งให้เข้าใจง่ายๆได้เป็นสองสาย คือสายประชิดที่ใช้มีดกับดาบนะครับ กับสายระยะไกลที่ใช้ธนูเป็นอาวุธครับ ก่อนจะเข้าสู่การอัพ status ของ Stalker สายประชิด ผมขออธิบายเรื่องอาวุธมีดกับดาบนิดนึงนะครับ ข้อดีของมีดก็คือ มันสามารถตีเบิ้ลได้เองอยู่แล้ว แถมยังทำ เอ เอส พี ดี ตันได้แม้จะใส่โล่ด้วย ซึ่งถือเป็นข้อดีมากๆ เพราะว่าในแผนที่หลังๆ หรือว่า dungeon ส่วนตัวต่างๆนะครับ เราจำเป็นต้องเพิ่มความถึกให้กับตัวละครด้วยเพราะฉะนั้นนะครับ การใส่มีดกับโล่เนี่ยจะใช้งบน้อยที่สุดเพื่อทำ เอ เอส พี ดี ตัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ว่ามีดเนี่ยก็มีข้อเสียตรงที่ damage จะเบากว่าดาบเมื่อศัตรูเป็นขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ ซึ่ง monster กับบอสส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นขนาดกลางกับขนาดใหญ่อยู่แล้ว สำหรับดาบนะครับจะมี damage แรงกว่ามีดเยอะมากๆ ถ้าศัตรูเป็นขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ ยิ่งสาย skill จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่า damage แรงขึ้นเยอะมาก ข้อเสียของดาบนะครับคือการฟันธรรมดาเนี่ยจะไม่ติดเบิ้ล เลยต้องอาศัย item หรือการ์ดเพื่อให้ตีติดเบิ้ลนะครับ อย่างเช่นหมวกงูหรือว่าการ์ดงูดำครับทำให้เราเนี่ยเสียสล็อตไปฟรีๆหนึ่งสล็อตสำหรับคนที่ต้องการฟันธรรมดาด้วยดาบนะครับ แล้วก็ดาบเนี่ยจะทำ เอ เอส พี ดี ตัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้ยากกว่ามีด ก็ทำให้ต้องใช้งบเยอะขึ้นไปโดยปริยายด้วยครับโอเค มาพูดถึงรูปแบบการเล่นของสายประชิดกันนะครับ สายประชิดเนี่ยไม่ว่าจะเลือกใช้มีดหรือว่าดาบ ปัจจุบันส่วนใหญ่จะเล่นกันอยู่แค่สองสาย คือสาย auto steal กับสายเน้นใช้ skill ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสองสายเนี่ยสามารถเล่นร่วมกันได้ และส่วนตัวเนี่ยผมเองก็คิดว่า Stalker เนี่ยควรจะอัพ status ที่จับฉ่ายนิดนึง มากกว่าจะไปอัพ status ให้สุดทางใดทางหนึ่งครับ เพราะว่ามันจะทำให้จุดเด่นเรื่องความหลากหลายเนี่ยลดลง แต่ถ้าใครชอบความสุดโต่งไปสักทางนึงจริงๆเนี่ยก็ไม่ขัดศรัทธานักสะกดรอยกันอยู่แล้ว status นี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงไปตาม item ในอนาคต ที่อาจจะต้องใช้ status ตัวหน้าที่ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หรือ เก้าสิบเก้า แบบรองเท้าเทมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล ที่อิงตามช่วงเวลาที่จัดทำคลิปและออกอากาศครับ หนึ่งนะครับ สาย auto steal สายนี้เนี่ยจะเหมาะกับชาว Slow Life ที่แท้จริง ด้วยรูปแบบการเล่นที่เน้นการเดินฟันมอนไปเรื่อยๆทีละตัว ด้วย damage ที่ค่อนข้างต่ำนะครับทำให้การปิดมอนหนึ่งตัวเนี่ยใช้เวลาสักระยะ ซึ่งนั่นจะเป็นประโยชน์กับสายนี้ เพราะว่าเราต้องการเพิ่มโอกาสในการขโมยของจาก monster ที่เราตี ถ้าเราฆ่ามอนไวเกินเนี่ยโอกาสขโมยก็จะสั้นลงในมอนตัวนั้น แต่สายนี้เนี่ยก็ยังพอมีปากมีเสียงนะครับ เวลาโดน monster ลุม ด้วยค่า Vit กับค่า Int ที่เยอะ ทำให้สามารถยืนชนได้นิดหน่อย และมีอัตรา regen เอส พี ที่พอไหวครับ สอง สายสกิลแท้ สายนี้จะไปทาง damage จัดๆ ใช้ทักษะในการเล่นมากกว่าสาย auto steal เพราะว่ามีค่า AGI น้อยกว่า ทำให้ค่าหลบหลีกเนี่ยไม่เยอะ มีโอกาสโดนมอนตีบ่อยขึ้น และค่า Dex ที่น้อยลงทำให้เราไปฟาร์มมอนในบาง map เนี่ยแล้วชวนหัวเสียจากการตีมิดอยู่บ้างครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถลด INT หรือว่า VIT ไปลง Dex เพิ่มได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีไอเทมดูด เอส พี เยอะพอ แต่ว่าของดูด เอส พี เนี่ยราคาแพงมากเลยนะ สาม สายสมดุลนี่คือเป็ดที่มีความสุขมากๆตัวหนึ่งในโลก อาร์ โอ นะครับ ด้วย status ที่จับฉ่ายสุดๆ แม้จะมี damage ที่เบา แต่ก็แลกมากับ เอ เอส พี ดี สูงเต็มสูบ ค่าหลบหลีกที่สูง Regen เอส พี ได้ไว มีเลือดเยอะพอสมควร และค่าแม่นยำที่ลงตัวนะครับ ทำให้การฟาร์มเนี่ยต่อเนื่องมากกว่าสายอื่นๆ และในอนาคตยังสามารถต่อยอดไปเล่นสาย auto spell ได้ด้วยครับ แนะนำเพิ่มเติมนะครับว่าใครอยากลง status แบบนี้อาจจะต้องพึ่งพาไอเทมดีๆ เพื่อไม่ให้ damage มันเศร้าจนเกินไปครับ สรุปโดยรวมของสายระยะประชิดนะครับ ข้อดีเนี่ยคือเล่นง่าย เล่นได้เรื่อยๆ เดินตีมอนเป็นหลัก เวลาโดนลุมก็ใช้สกิลหมู่เคลียร์มอนได้สบายๆครับ ลงทุนน้อยไม่ต้องกดกัมก็ได้ขยะจากการฟาร์มเยอะครับ จาก passive auto steal เนาะ แล้วก็แบกของได้เยอะนะครับ จากค่า Strength มีค่าหลบหลีกที่สูงมากนะครับทำให้หนึ่งหนึ่งกับ monster ตาม map ได้ง่าย แทบจะไม่เสียเลือดเลย แล้วก็มีค่าฮิตที่สูงระดับหนึ่งจากค่า Dex นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถไปตีมอนเก่งๆใน map ช่วงท้ายได้ แม้จะไม่มีของเพิ่มฮิตก็ตามนะครับข้อเสียก็คือเมื่อเกมไปถึงช่วงท้ายที่เน้นการลงดันส่วนตัวเป็นหลัก หรือว่ามีกิจกรรมที่ต้องไปสู้กับบอสเยอะๆ Stalker สายประชิดจะไม่เป็นที่ต้องการของปาร์ตี้แบบไหนเลยทำให้สายเนี่ยต้องมีใจรักในการเล่นโซโล่ เปิดพีทเดินตามหรือว่าแต่งงานไว้โยน buff โยน เอส พี นะครับ หรือจะดีที่สุดเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถหากิลสังกัดได้นะครับ ไว้คอยสนับสนุนกันในทุกคอนเทนต์ครับ มาต่อกันที่สายระยะไกลหรือสายธนูกันนะครับ โดยปกติแล้วคนจะนิยมเล่นเพื่อเอาไว้ฟาร์มด้วยสกิล steal ใส่มอนเป้าหมายด้วยตัวเอง หรือเรียกกันแบบบ้านๆว่า steal มือครับ ซึ่งในเมื่อการลง Dex สูงๆเนี่ยเป็นการเพิ่มโอกาส steal สำเร็จอยู่แล้ว ก็เลยใช้งานอาวุธธนูที่ เอ ที เค จะเพิ่มตามค่า Dex เพื่อฆ่ามอนเป้าหมายไปด้วยเลยครับ ทีนี้เนี่ยสายอื่นๆที่แยกย่อยออกมาสำหรับผมเนี่ยขอหยิบ status มา สาม แบบดังนี้ครับ หนึ่ง สาย steal มือบวกสกิลหมู่ สายนี้จะบังคับลง Dex เก้าเก้า เพื่อให้การ steal มือมีโอกาสสำเร็จมากที่สุด ทำให้การใช้สกิลหมู่เนี่ยรุนแรงไปด้วยนะครับ จึงเหมาะกับสกิลหมู่อย่างสกิล Bowling Bash หรือว่า Muddlate ฉะนั้นการลง VIT กับ INT ติดไปด้วยจะทำให้การฟาร์มต่อเนื่องมากขึ้น ซึ่งถ้าต้องการน้ำหนักไว้แบกของก็สามารถลด AGI ไปลง Strength เพิ่มได้ครับ สอง สายยิงธรรมดาบวกยิงเบิ้ล สายนี้จะลด Dex แล้วไปลง AGI เก้าเก้า แทน เพื่อดัน เอ เอส พี ดี ให้สูงที่สุด เน้นความรัวในการเบิ้ลปิดมอนครับ สายนี้จะเหมาะกับการฟาร์มการ์ดตาม map ที่มอนไม่เก่ง สามารถเบิ้ล one hit ได้ หรือคนที่มีประดับเบิ้ลไว้ใช้งานสำหรับเพื่อนๆที่มีงบทำไอเทมดูด เอส พี กันได้เยอะเนี่ย สามารถเล่น AGI เก้าเก้า Dex เก้าเก้า แล้วที่เหลือก็ลง Luck ไว้เพิ่ม damage ได้นะครับ สาม สายยิงธรรมดาบวก auto cast สายนี้จะเป็นสายที่มีไว้เล่นเพื่อเอามันล้วนๆนะครับ คลิกซ้ายใส่เป้าหมายแล้วนั่งดู damage ไหลรัวๆไปพร้อมกับลูกธนูได้เลย การฟาร์มของสายนี้นะครับจะได้เงินเซนีไม่ค่อยคุ้มค่ากับลูกธนูที่เสียไปเท่าไหร่ เพราะว่าสกิล triple ที่เราก๊อปมาใช้งานเนี่ยจะเสียลูกธนูทีละสามดอก เรียกได้ว่าลูกธนูไหลเป็นน้ำยิ่งกว่าฮันนกเลยครับ โดยสายนี้เนี่ยจะเพิ่มความมันได้ด้วยไอเทมส่วนหมวกที่จะมีการใส่เพื่อเพิ่มสกิล auto cast อย่างเช่นหมวกแกะเพียสแนะนำว่าอย่าลงรักหรืออย่าหาไอเทมเพิ่มคีมาใส่ เพราะการติดคีเนี่ยจะตัดโอกาสออก auto cast ไปด้วย หรือใครที่ชอบความนัวความมันนะครับไม่สนใจว่าอะไรจะออก ขอแค่ออกก็บันเทิงแล้วอะไรเงี้ยครับก็สามารถเล่นคีเพิ่มไปด้วยได้เลย สรุปโดยรวมของสายระยะไกลหรือสายธนูนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ การได้สิทธิ์เข้าถึงม่อนได้ง่ายด้วยระยะยิง เห็นม่อนโผล่ในจอ ก็แทบจะการันตีแล้วว่านั่นคือเหยื่อของเรา ค่า Dex ทำให้เรามี damage สูง มีค่าแม่นยำที่สูง โอกาส steal ก็สำเร็จไปด้วยครับ สายธนูเนี่ยยังมีประโยชน์ในการลง dungeon เพราะยืนทำ damage ได้จากระยะไกล ไม่เป็นภาระให้กับ priest หรือจะเอาไปลง guild war เนี่ยก็พอพลิกแพลงเล่นได้บ้างครับ และข้อดีสูงสุดก็คือการเปลี่ยนธาตุได้อย่างอิสระตามลูกธนูที่เราใส่ อันนี้เนี่ยจะรวมถึงสกิลหมู่อย่าง Bowling Bash หรือว่า Mud Raid ด้วยนะครับ แต่ในส่วนของข้อเสียเองเนี่ยก็มีเยอะพอสมควร ค่อนข้างจุกจิกพอสมควรเลยครับ อาวุธธนูจะทำ เอส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้ยากที่สุด ยากกว่าดาบอีกนะครับ และการไม่ลง strength เนี่ยจะทำให้แบกของได้น้อย ประกอบกับลูกธนูที่ไหลเป็นน้ำทำให้การฟาร์มเนี่ยไม่ต่อเนื่องเลยครับ ยิ่งถ้าไม่มีใบคาฟ้าหรือว่าตัวแบกของอีกจอสำหรับเติมลูกธนูกับเก็บขยะเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการแบกน้ำหนักมากเลยครับ อาจจะค่อนข้างขัดใจคนที่ชอบการฟาร์มแบบต่อเนื่องนิดนึงนะครับ ปัญหาเรื่องการใส่โล่ไม่ได้ อาจจะไม่ค่อยเป็นปัญหานะครับถ้าเราเจอศัตรูที่เราสามารถยืนยิงได้สบายๆแต่ว่าในบางจังหวะที่โดนเข้าถึงตัว หรือว่าโดนลุมแล้วหนียาก ก็จะทำให้เราเนี่ยโดน damage หนักกว่าสายประชิดที่ใช้โล่ได้ครับ จบกันไปแล้วนะครับ ในส่วนของสายการเล่น Stalker แบบเบื้องต้น เอาจริงๆอาชีพนี้เนี่ยยังมีวิธีการเล่นหรือว่ามีลูกเล่นอีกเยอะแยะมากมายให้เพื่อนๆได้ตื่นเต้นกัน คลิปนี้เนี่ยจึงไม่ใช่ทั้งหมดของ Stalker นะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่เซียน Stalker ชนิดรู้ทุกซอกทุกมุมด้วย ใครมีอะไรที่อยากเสริมหรืออยากช่วยแก้ไขอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มุ่งสู่ หนึ่งพัน sub ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
Driving my love 恋は不思議心も抑えきれず。